ค่ะหลังจากเกี่ยวข้าวตากแห้งไว้ 2-3 มื้อเนาะค่ะ วันนี้ก็สิเอารถขนละค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะกำลังซอยกันขน เดี๋ยวสาวสารคามสิซอยอีพ่อแล้วก็น้องๆขน สิเก็บท่อนไว้กันเป็นกองๆสิละค่ะ วันนี้รถก็สิแล่นอ้อมมาเก็บใส่ค่ะ งัวหน่อยก็ตื่นรถ ดีอยู่ค่ะมื้อนี้เก็บข้าวอากาศเป็นใจ แดดอ่อนๆค่ะบ่ร้อนปานใดดอกค่ะมีลมเอื่อยๆดีค่ะค่ะ เก็บอีกงานหนึ่งแล้วค่ะนี่ กำลังซอยกันเก็บ หลังจากที่เขาเก็บเสร็จรถแล้วเนาะ ก็สิมาเท ซอยกันขนลงจากรถใส่ผ้ายางไว้ค่ะ ล่อรถ สีเขานะคะล่อรถสีเขามาสีต่อไป นี่แหละค่ะหลังจากขน ใส่รถมาแล้วเนาะก็ต้องมาขนลงอีกเด้อ ปีนี้ได้เขาบ่ให้หลายปานใด ก็เลยเฮ็ดกันเองค่ะ ค่ะ จังงานนี่ก็มีน้ำค่ะ หน้า ไอ้ งานใดที่มันคุมมันก็เป็นน้ำแน่อยู่ วันนี้เขาก็เอาฟอนเขานะคะ วางไว้บน ต้นมันเนาะบนกอฟาง เจ้าของเฮ็ดบทนี่เด้
นี่บ่เปลี่ยนให้ไว้ไหม
บรรยากาศเป็นใจมากเลยค่ะ แดดก็บ่ฮ้อนแล้วลมพร้อม ปีนี้นายพอได้เขาบ่หลายปานใด เนื่องจากสภาพดินฟ้าอากาศล่ะค่ะมันแล้ง ได้บ่หลายเท่าปีที่แล้วพร้อม ได้ส่ำใดก็ดีค่ะ พอได้กิน พอได้แจกพี่แจกน้องบ่ซื้อเขาเนาะนี่สาวสารคามก็ค้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ปีนี้นะเมื่อทงได้เข้าเท่านี้แหละค่ะ ปีนี้ฝนฟ้าบ่ค่อยดีปานใดทิ้งช่วงไปโดนค่ะ มันช่วงที่เฮาทานข้าวไปใหม่ๆเนาะค่ะพอข้าวมันกำลังสิงาม อันนี้ฝนมาทิ้งช่วง พอฝนทิ้งช่วงไปมันข้าวมันก็ตายแล้วค่ะบัดนี้ สัวสิมาใหม่อีกกะใช้เวลาโดนมื้อ ถึงเอามาหว่านใหม่มาซามมันกะ ใหญ่บ่ทันกันค่ะ ดีบ่ดีส่วนมากจังหน้าสาวสารคามอย่างนี้เอามาซามอยู่ แต่ว่าไอ้ส่วนที่ซามมันบ่ ขึ้นให้เลยค่ะแล้วแต่สีแหละค่ะ พอมาสีแล้วสิ จังสิรู้ว่ามันสิได้จักกระสอบได้จักถุงปุ๋ยเนาะ นี่แหละค่ะกองข้าว ของสาวสารคามได้ส่ำนี้ละปีนี้